เฮ้ย
เพราะฉะนั้นมากิน
กินไปแล้ว
นะคะน้องเอ็ม
ขอบคุณครับ
อยู่ในป่าแล้วค่ะเรียบร้อยแล้ว
เห็นไหมเนี่ยหก
ขอให้มีความสุขมาก
วันเกิด
วันเกิดใครอะคะ
เกิดมัน
ๆวันเกิดน้องเอ็ม
มันเกิดมัน
มันเกิดผมเอง
แก่เป็นเจ้าของวันเกิดอ่ะเป็นน้องหน้าแก่พี่อ่ะ
มีด้วยน้อย
คนละชิ้น
โถหยิบเกินอีก
มันมี9 ชิ้นพอดี
เร็วพี่รอใส่ปากนานแล้วเนี่ย
แอปแล้ว
พี่จะเราสหัสกันมากินมาวันนี้นะเนี่ย
พี่กลับใจเลยนะเนี่ย
คนใดประเสริฐที่สุด
ไม่ได้กินเจ เพื่อน้องเอ็มนะคะ
170อันน่ะ
ขอให้ได้แฟนน่ารัก
หมดไม่พอก็อร่อยนี่มะม่วงเจกูก็ขอให้น้องเอ็มนะคะ
กินนี้ดูได้ไหมอาจ๋าแกะได้ไหม
วันเกิดปีนี้นะคะพี่จ๋าก็อยากให้น้องของเรานะคะ ไปยืดผมสักทีนะคะทำผมให้เรียบร้อยนะคะทำผมให้เรียบร้อยสักทีนะคะสุขสันต์วันเกิดค่ะ
พอป่าได้บอกให้ตังค์มา200ไม่พอใช้
สวัสดีค่ะ
ออกเองหมดทุกคนเลย
มองกล้องด้วยค่ะน้องโน้ต
สวัสดีค่ะ วันนี้วันเกิดเอ็มเพื่อนรักนะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ และวันนี้เราก็ได้อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ เรามาเซอร์ไพรส์วันเกิดแสนไกลเลยค่ะ มันสุดเสสุดเส
วันนี้เรามาทำอะไรที่ภูเก็ตกันคะวันนี้พิเศษวัน
ไม่อยากจะเมาเลยค่ะ
เมากูพอแล้ว
มาทำงานค่ะ เป็น
งานอะไรคะของ
ของมาคอมิกค่ะ มาคอมิกของทิกใจของปตทนะคะ ก็มีความสุขมากที่ได้ทำงานนี้นะคะปลื้มสุดๆค่ะ ยังไงก็ขอให้เจ้าของวันเกิดปีนี้นะวันนี้นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ ไม่โดนใครกัดไม่โดนใครด่าในเวลาทำงานนะคะขอบคุณค่ะ
พร้อมกัน3 4 Happy Birthday
to you แตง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 ไม่
พุ่งว่ะ
กด stop